ตำบลขุนทะเล เป็นหนึ่งในห้าตำบลของอำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นตำบลที่มีพื้นที่และประชากรมากที่สุดของอำเภอลานสกา ตั้งอยู่บริเวณด้านทิศตะวันออกของที่ว่าการอำเภอลานสกา ซึ่งห่างจากที่ว่าการอำเภอลานสกา ประมาณ เก้า กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมด หกสิบห้า ตารางกิโลเมตร หรือ สี่หมื่นหกร้อยยี่สิบห้า ไร่ ตามตำนานพันกว่าปีมาแล้ว ถิ่นขุนทะเลแห่งนี้เป็นแอ่งน้ำที่ใหญ่ ติดต่อกับอ่าวไทย เมื่อครั้งที่พระเจ้าศรีธรรมโศกราชมาสร้างเมือง และสร้างพระบรมธาตุที่หาดทรายแก้ว พื้นที่นี้เริ่มกลายเป็นผืนแผ่นดิน แต่ยังมีแม่น้ำที่เกิดจากภูเขาไหลผ่าน ตำบลขุนทะเลประกอบด้วยหมู่บ้านจำนวน สิบสอง หมู่บ้าน จากการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำบลขุนทะเลมีจำนวนครัวเรือน สองพันหกร้อยแปดสิบสาม ครัวเรือน มีประชากร เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสาม คน แยกเป็นชาย สามพันห้าร้อยยี่สิบสาม คน เป็นหญิง สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คน ลักษณะภูมิประเทศของตำบลขุนทะเล ส่วนใหญ่เป็นที่ราบ และเป็นที่ลูกคลื่นลาด ในทางตอนใต้ของตำบลมีเทือกเขาและอ่างเก็บน้ำ ทางตอนบนเป็นที่ราบลักษณะเป็นลูกคลื่น เป็นแอ่งกระทะ มีคลองส่งน้ำชลประทานผ่านตลอดแนวตำบล สภาพดินมีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะสำหรับทำการเกษตร สภาพเศรษฐกิจ ประชาชนขุนทะเลส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตร ทำสวน เช่น สวนยางพารา สวนผลไม้ มังคุด ทุเรียน เงาะ ลองกอง ลางสาด ตำบลขุนทะเลมีประเพณีวัฒนธรรมเหมือนกับคนใต้ทั่วๆไป ที่นับถือพระพุทธศาสนา และยังคงอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่นดั้งเดิมไว้ในหลายๆด้าน เช่น ประเพณีทำบุญให้ทานไฟในเดือนสาม ประเพณีกวนข้าวยาโค ข้าวมัทุปายาตในเดือนสาม ประเพณีเข้าพรรษาในเดือนแปด ประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบ ทำบุญอุทิศให้ปู่ย่าตายายในเดือนสิบ ประเพณีวันออกพรรษา ชักพระในเดือนสิบเอ็ด
คือเราจะเอาข้อมูลของตำบลเราเนี่ยค่ะมาวิเคราะห์ คือพวกเราทุกคนช่วยกันวิเคราะห์นะคะ ข้อมูลที่เราจะมาวิเคราะห์เบื้องต้นคือข้อมูลจปทนะคะ ข้อมูลกชชสองคแล้วก็ข้อมูลที่เป็นปัญหาในทุกหมู่บ้านของตำบลขุนทะเลเรานะคะ เพื่อเราจะมาวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อจะพัฒนาคุณภาพเอาข้อมูลอะเอาส่วนที่ดีเสริมขึ้นไปแล้วส่วนที่ไม่ดีเป็นข้อด้อยของตำบลเราก็จะได้แก้ไขปัญหา โดยทำโครงการแก้ไขปัญหานะคะ โดยที่เราจะใช้ สารสนเทศของตำบลเรานี่คือข้อมูลสารสนเทศเนี่ยมาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ ของคนตำบลขุนทะเล
ในเรื่องของการทำระบบสารสนเทศตำบลเนี่ยครับ การได้มาซึ่งระบบสารสนเทศข้อมูลตำบลเนี่ย เริ่มแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยครับก็คือเกิดจากกระบวนการลงไปทำประชาคมในระดับหมู่บ้านนะครับก็คือ การจัดทำประชาคมระดับหมู่บ้านและก็มีข้อมูล อีกตัวหนึ่งนะครับที่เอามาจัดทำในระบบสารสนเทศก็คือหนึ่งระบบจปทนะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่จะเอามาทำระบบสารสนเทศ ข้อมูลตัวที่สองก็คือข้อมูลกชชสองคนะครับข้อมูลตัวที่สามนะครับที่เรานำมาใช้นั่นก็คือข้อมูลการจัดการจัดทำเวทีประชาคมของหมู่บ้านนะครับ โดยใช้เครื่องมือนะครับก็คือ การจัดทำสวอตนะครับซึ่งข้อมูลทั้งสามส่วนเนี้ยเมื่อเราได้ข้อมูลทั้งสามส่วนมาแล้วนะครับเราก็นำมาเข้าในระบบของสารสนเทศนะครับ หลังจากนำข้อมูลทั้งสามตัวนะครับเข้ามาแล้วเนี่ย ระบบนะครับก็จะแปลผลให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้ข้อมูลจากระบบสารสนเทศซึ่งแปลผลออกมาแล้วเนี่ย ข้อมูลนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดห้าด้านนะครับมีทั้งหมดห้าด้าน แล้วข้อมูล มันก็จะบอกว่า ในห้าด้านเนี้ย มันจะมีข้อมูลชุดหนึ่งที่ออกมาก็บอกว่าข้อมูลด้านไหนที่เป็นข้อมูลที่มีปัญหามากที่สุดนะครับ เมื่อมีปัญหามากที่สุดเราก็จะเอาข้อมูลด้านที่มีปัญหามากที่สุดนะครับไปจัดทำโครงงาน โครงการแผนงานโครงการนะครับเพื่อที่จะไปแก้ไขปัญหานะครับให้กับในระดับหมู่บ้านในระดับตำบลนะครับอันนี้ก็เป็น แนว การจัดทำระบบฐานข้อมูลนะครับหรือว่า ซี ไอ เอ นะครับในระดับหมู่บ้านและระดับในระดับหมู่บ้านและระดับตำบลครับ
จากการวิเคราะห์ระบบข้อมูล ซี ไอ เอ ของตำบลขุนทะเลนะครับ ก็พบว่าตำบลขุนทะเลมีปัญหาด้านอาชีพเป็นอันดับหนึ่ง มีปัญหาด้านความยากจนเป็นอันดับสอง ทีมสารสนเทศตำบลขุนทะเล จึงได้ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ตำบลขุนทะเล จัดทำโครงการ ปลูกผักกินเองในพื้นที่โคกหนองนาโมเดล หมู่ที่เก้าตำบลขุนทะเล เมื่อปลูกผักกินแล้วก็ให้สามารถชาวบ้านสามารถที่จะมาเก็บผักในพื้นที่ไปประกอบอาหารในครัวเรือน เพื่อลดรายจ่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่ตำบลขุนทะเล ถ้าพันธุ์ผักเหลือมากก็สามารถนำไปขายเพื่อเป็นรายได้นำไปซื้อพันธุ์ผักมาปลูกทดแทนต่อในแปลง หลังจากนั้นเมื่อเมล็ดพันธุ์ผักที่ แก่เต็มที่เราก็สามารถมาเพาะพันธุ์เพื่อขยายพันธุ์ต่อไป ให้เป็นโครงการที่ยั่งยืนให้กับชาวบ้านในพื้นที่ตำบลขุนทะเลต่อไปครับ
วันนี้ก็ได้มีโอกาสถ้ามันมีส่วนรวมกับตำบลสารสนเทศต้นแบบนะครับซึ่งตรงนี้จังหวัดได้คัดเป็นหนึ่งเดียวของจังหวัดนะครับและการจากที่ท่านกำนันได้รายงานนะครับนี่คือข้อมูลที่เราจำเป็นที่จะต้องมาสร้างให้เกิดขึ้นนะครับตามข้อตกลงของหมู่บ้านว่าเราจะมีการทำแปลงโคกร่องนาแล้วก็เอาพืชผักนะครับตามที่ทางเวทีต้องการแล้วเชื่อเหลือเกินว่าตรงนี้เป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านอภินันท์เจ้าของท่านในให้แนวทางไว้นะครับแปลงนี้ต้องไม่น้อยหน้าว่าแปลงที่อยู่ในสวนนะครับฉะนั้นตรงนี้ครับเป็นเรื่องของการขยายผลแล้วเราจะทำแบบนี้ไปทุกอำเภอให้ได้ครับ
ค่ะก็ถือว่าขอบคุณข้าราชการจังหวัดนะคะที่ท่านลงมาดูพื้นที่จริงนะคะ แล้วก็ได้มาพัฒนาต่อเนื่องนะคะ ตรงนี้ถือว่าก็ชื่นชมนะคะกับโครงการดีๆ แบบนี้นะคะ แล้วเราจะมีกันทุกอำเภอนะคะ แต่วันนี้อำเภอลานสกาเป็นอำเภอ take off ก่อนนะคะ เริ่มสตาร์ทอำเภอที่อำเภอที่หนึ่งต่อไปอำเภอซ่องซ้ำที่จะมาเรื่อยๆโดยผลงานที่เราจะโชว์ให้ท่านเห็นค่ะ แต่วันนี้ขออนุญาตเดี๋ยวไปปลูกผักกันต่อค่ะ เชิญเลยค่ะ